บางคนบอกว่าทุกข์พอทำทุกข์ให้หาย ก็เป็นคนพ้นทุกข์กายทุกข์เวทนาทุกข์ก็ทำให้หาย ใจทุกข์ก็ทำให้หายทำให้ทุกข์หายได้ก็เรียกว่าพ้นทุกข์ถ้าชาตินี้ไม่ทุกข์ชาติหน้าก็นิพพาน อันนี้เป็นความหลงอย่างหลงอย่างรุนแรง รู้ทุกข์รู้เวทนา รู้ขันธ์ทุกอย่างเป็นนิจจังแล้วบางคนเนี่ยตั้งลัทธิใหม่พ้นทุกข์ก็คืออะไรทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอย่าให้ทุกข์เกิดพอทุกข์กายเกิดก็ไปทำให้ทุกข์ดับหิวก็ไปกินข้าวหนาวก็ไปห่มผ้าร้อนก็ไปอาบน้ำอยากอะไรก็ไปทำให้สมอยากฉะนั้นเนี่ยการที่เราเห็นการเกิดดับตรงนี้นะมันไม่ใช่มรรคผล มันเป็นนิพพิทาญาณให้เราเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเบื่อหน่ายการเกิดดับพระเจ้าไม่ได้สอนว่าเอาเราไปเกลียดทุกข์ไปทำลายทุกข์นะและยอมรับสุขยอมรับความว่างพอว่างทำเป็นเฉยแม่กินว่างอีกนะพอสุขทำเป็นเฉยกินสุขอีกทุกกายทุกใจทุกดับหมดว่าทุกได้เห็นไหมทุกดับหมดมีเยอะนะครับไอ้ลัทธิใหม่นะไปสอนให้ดับทุกข์นะที่จริงเขาให้เห็นว่าทุกสมุทัยนะมันน่าเบื่อหน่ายอย่าเกิดเลย และมีวิธีการดับถึงนิโรธนิพพานทุกข์มันเป็นแหละมันเป็นข้อเตือนก่อนที่เกิดทุกข์ขณะเกิดทุกข์แล้วก็ทุกข์ดับไปนะเห็นทั้งขันธ์ทั้งทุกข์เนี่ยเสร็จแล้วเราเป็นพระอรหันตมรรคนะครับล้านชาติก็ทำมาอย่างเงี้ยบอกให้เลยโสดาผลไม่มีหรอกนะที่พูดด้วยความหวังดีนะอันนี้เป็นลัทธิใหม่นะครับเห็นทุกข์มาทำให้ทุกข์หายจนทุกข์ไม่มีเลยที่คุณถามมาก็ดีแล้วนะจะได้คนที่หลงผิดและเลิกผิดนะ